ตัดหวาน เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไป
พี่ฟ้ามีอะไรหรือเปล่าครับ
นี่เป็นผักที่พี่ปลูกเอง ตัดกับหวานเอากลับไปกินด้วยนะ
ไม่เป็นไรหรอกครับพี่ ผักพวกนี้ตลาดแถวบ้านผมก็มีขายเยอะแยะ พี่ฟ้าเก็บไว้นะครับ เออพี่ผมลืมไปเลย ผมมีเงินติดตัวอยู่เท่านี้ ถ้าพี่ฟ้าอยากได้อะไรพี่ฟ้าก็ซื้อเลยนะครับ
คุณจะให้เงินพี่คุณทำไมตั้งเยอะแยะ พี่คุณอยู่บ้านนอก ใช้แค่100-200ก็พอแล้วปะ ฉันไปรอที่รถนะ ฉันร้อน
คุณ
แฟนแกคงโกรธพี่สินะ
อ๋อ คงไม่หรอกครับ อาจจะเพราะอากาศร้อนหวานเขาเลยหงุดหงิด
ตัดเอาผักนี่ไปกินเถอะ เวลาคิดถึงพี่ ตัดก็เอาผักนี่ไปทำกับข้าว ทำเมนูที่เราเคยกินด้วยกันไง เดี๋ยวพี่เอาไปใส่ถุงให้นะ รอแป๊บนึง
ได้ครับ
อ่ะ นี่
ขอบคุณนะครับพี่ งั้น ผมกลับก่อนนะครับ ถ้ามีโอกาสผมจะกลับมาเยี่ยมพี่ใหม่นะ
ทำไมมาช้าจัง ไปรีบกลับบ้านได้ละ ร้อนก็ร้อน นี่คุณถืออะไรมา
อ๋อ ถุงผักที่พี่ชายผมเก็บมาให้นะ อ่ะคุณเอาไปทำกับข้าวกินนะ
ผักเน่าๆแบบเนี้ย ฉันไม่กินหรอกนะ
หวาน คุณทำอะไร คุณเก็บขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ฉันไม่เก็บ
คุณจะเก็บหรือไม่เก็บ
ฉันไม่เก็บ แล้วจะทำไม
คุณทำแบบนี้หมายความว่าไง คุณจะหาเรื่องผมใช่ไหม
ใช่ เพราะทุกครั้งที่คุณมาหาพี่ชายคุณที่บ้านนอก คุณก็จะเอาแต่เงินให้ เอาแต่ของแพงให้พี่ชายคุณตลอด ก็ดูพี่ชายคุณตอบแทนมาสิ ผักเน่าๆเนี่ยนะ
ทำไมคุณพูดแบบนี้ล่ะหวาน คนที่คุณพูดถึงอยู่อ่ะเป็นพี่ชายแท้ๆของผมเลยนะ
พี่ชายคุณแล้วไง ก็แค่ชาวสวนบ้านนอกคนหนึ่ง อยู่บ้านนอกจะใช้เงินอะไรตั้งเยอะแยะ
มันนอกแล้วไง คุณลืมไปแล้วเหรอ ว่าคุณเคยอยู่ที่นี่ คุณเข้าไปอยู่ในเมืองแค่ไม่กี่ปี นี่คุณกลายเป็นคนในเมืองไปแล้วเหรอ แล้วการที่ผมเอาเงินให้พี่ชายของผม คนในครอบครัวของผม มันก็เป็นสิ่งที่ผมควรทำอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ เงินก็เป็นเงินจากน้ำพักน้ำแรงของผมเอง ผมอยากตอบแทนบุญคุณพี่ชายที่เลี้ยงดูผมมา มันผิดมากนะใช่ไหม
ตัดเอาผักนี่ไปกินเถอะ เวลาคิดถึงพี่ ตัดก็เอาผักนี่ไปทำกับข้าว ทำเมนูที่เราเคยกินด้วยกันไง
พี่ฟ้าครับ เงินเนี่ยหมายความว่าไงครับ
เงินนี่ก็คือเงินที่ตัดเคยให้พี่ไว้ไง พี่ไม่เคยใช้มันเลยนะสักบาท อยู่บ้านนอกพี่ไม่รู้จะซื้ออะไรอ่ะ อีกอย่าง ตัดกับหวานทำงานอยู่ในเมือง มีค่าใช้จ่ายมากมาย ตัดเก็บไว้ใช้เถอะนะ แล้วอีกอย่าง พี่ก็ไม่อยากเป็นตัวต้นเหตุที่ทำให้ทั้งสองต้องทะเลาะกันอ่ะ แค่พี่เห็นหวานกับตัดมีความสุข รักกันดี แค่นี้พี่ก็ดีใจแล้ว
ฉันขอโทษนะคะพี่ฟ้า ที่ฉันเข้าใจผิดมาตลอด ฉันไม่คิดเลย ว่าพี่จะเป็นห่วงพวกเราสองคนมากขนาดนี้ ฉันเนี่ย เป็นน้องสะใภ้ที่ไม่ดีจริงๆเลย ฉันขอโทษพี่ฝ้ายอีกครั้งนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกหวาน
คุณ เราพาพี่ไปอยู่ในเมืองได้ไหม
พี่ฟ้าครับ เราไปอยู่ด้วยกันนะครับ